Hello, my students, grade three. Today I will teach you about food. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูโบก็จะมาสอนเกี่ยวกับ food นะคะ เกี่ยวกับอาหารอีกแล้วนะคะอ่าคุณครูโบก็จะมีคำศัพท์มาให้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Let's go. Learning vocabularies. คำแรกนะคะ the first, noodles. Again, please. Noodles. Spell, please. N O O D L E S, noodles. Again, please. Noodles แปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะอ่าอ่าหรือจะเป็นอาหารอย่างอื่นที่มีเป็นเส้นก็ได้นะคะ ใช้คำว่า noodles ได้เหมือนกันนะคะ Next นะคะ Curry. Curry. Spell, please. C U R R Y, curry. Again, please. Curry แปลว่าแกงกะหรี่นะคะ Next, chicken. Chicken. C H I C K E N, chicken แปลว่าไก่นะคะ Next อ่า pork. Spell, please. P O R K, pork. Pork เนื้อหมูนะคะ Next, beef. Again, please. Beef. Spell, please. B double E F, beef นะคะ แปลว่าเนื้อวัวค่ะ Next, sandwich. Again, please. Sandwich. Spell, please. S A N D W I C H, sandwich. Again, please. Sandwich แปลว่า sandwich นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Next, burger. Spell, please. B U R G E R, burger. Again, please. Burger แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะ หรือจะเรียกภาษาอังกฤษอีกแบบหนึ่งก็คือ hamburger ได้เหมือนกันนะคะ ทับศัพท์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ Ice cream, ice cream. Spell please. I C E C R E A M, ice cream. Again please. Ice cream แปลว่า ice cream นั่นเองนะคะ Next, chocolate, chocolate. Spell please. C H O C O L A T H, chocolate. Again please. Chocolate แปลว่าช็อกโกแลตนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นักเรียนไปดูประโยคคำถามกันเลยค่ะ Yes no question เหมือนคราวที่แล้วนะคะ แต่จะต่างออกไปตรงที่ประธานมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนประโยคคำถามโดยขึ้นต้นด้วย does ใช่ไหม Does he want burger อะไรเงี้ย ก็คือเนื่องจากว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เป็น he เป็น she ให้ใช้กับ does นะคะ แต่ในที่นี้คำว่า you ใช้กับ do นะคะ you แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ อย่างเช่นพวก they, we อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะใช้ do นั่นเองนะคะอ่ะประโยคนี้อ่านตามครูค่ะ Repeat after me. Do you want burger? Again please. Do you want burger? อ่าคุณต้องการเบอร์เกอร์ไหมอ่าถ้าเราต้องการนะคะ เราก็จะตอบว่า Yes, I do. อ่าเห็นไหมคะ You ถาม you ตอบด้วย I ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ถาม you ตอบ I นะคะ Yes, I do เห็นไหมคะ do ก็นำลงมาเหมือนเดิมอ่าแต่ถ้าถาม he เวลาตอบก็ต้องเป็นคำว่า he ถาม she ตอบ she นะคะ แต่ถ้าถาม you ตอบ I นะคะอ่ะทีนี้ไปดู ถ้าเราไม่ต้องการล่ะคะ ไม่ต้องการเราก็ตอบว่า No, I don't. Again please. No, I don't. อ่าก็จะมีคำว่า don't เปลี่ยนจาก do เป็น don't นะคะคำว่า don't เนี่ยมาจากคำว่า do บวกกับคำว่า not นะคะ not ที่แปลว่าไม่ ในประโยคปฏิเสธต้องมีคำว่า not เพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะคะอ่ะอ่านตามครูอีกรอบหนึ่งค่ะ No, I don't. อ่าเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you later. Goodbye.